ก่อนรับชมอย่าลืมกดติดตามช่อง Auto CRAZE ช่องที่นำเสนอข้อมูลล้ำลึกเกี่ยวกับเทคโนโลยียานยนต์และระบบอาวุธจากทั่วโลก โดยเฉพาะในประเทศไทยหากคุณคือผู้ที่สนใจในระบบขีปนาวุธที่ล้ำยุค วิดีโอนี้คือสิ่งที่คุณห้ามพลาด วันนี้เราจะมาพูดถึงลบยี่สิบสี่รูปียาขีปนาวุธข้ามทวีปอันทรงพลังจากรัสเซีย ที่นับว่าเป็นหนึ่งในขีปนาวุธนิวเคลียร์ที่น่าเกรงขามที่สุดในโลกปัจจุบัน RS-24 Yars หรือที่รู้จักกันในชื่อ อาร์ ที ยี่สิบสี่ Yars เป็นขีปนาวุธที่พัฒนาขึ้นโดยสหพันธรัฐรัสเซียเพื่อเสริมเขี้ยวเล็บด้านยุทธศาสตร์นิวเคลียร์ โดยระบบนี้ถือเป็นการต่อยอดมาจากขีปนาวุธรุ่นเก่าอย่างโทโพ เอ็ม จุดเด่นที่เห็นได้ชัดของยาคือความสามารถในการบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์หลายหัวพร้อมกัน หรือ เอ็ม ไอ อาร์ วี โดยแต่ละหัวรบสามารถเจาะเป้าแยกอิสระไปยังจุดที่แตกต่างกันได้ภายในพิสัยเดียว ขีปนาวุธลบยี่สิบสี่รูปีมีระยะยิงไกลประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตร ซึ่งครอบคลุมได้ทุกทวีปทั่วโลก จุดที่น่าประทับใจอีกอย่างคือความเร็วของมันในระยะขับเคลื่อนสูงสุดสามารถทำความเร็วได้มากกว่าแมทยี่สิบหมายถึงมันสามารถหลบหลีกระบบต่อต้านขีปนาวุธของศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ หัวรบแต่ละหัวสามารถติดตั้งอาวุธนิวเคลียร์ขนาด หนึ่งร้อยถึงสามร้อย กิโลตัน ซึ่งเทียบเท่ากับระเบิดที่ถล่มฮิโรชิมาหลายสิบลูก ระบบนำวิถีของยาเป็นแบบ Inertial Guidance ที่มีการสนับสนุนด้วยระบบดาวเทียม จี แอล โอ เอ็น เอ เอส เอส ซึ่งพัฒนาโดยรัสเซียเองทำให้ความแม่นยำสูงกว่าเดิมมาก โดยค่าความคลาดเคลื่อนจุดตกเป้าอยู่ในระดับ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยห้าสิบ เมตร ซึ่งสำหรับอาวุธระดับยุทธศาสตร์ถือว่ามีความแม่นยำสูงมาก จุดนี้ทำให้ยากลายเป็นเครื่องมือทางการเมืองและการป้องปรามของรัสเซียที่น่าเกรงขามบนเวทีโลก RS-24 Yars มีทั้งรุ่นที่ติดตั้งอยู่กับแท่นยิงเคลื่อนที่ เทล และรุ่นที่ติดตั้งในฐานยิงใต้ดิน ระบบเทลหรือ Transporter Erector Launcher ที่ใช้สามารถเคลื่อนย้ายไปยังตำแหน่งลับต่างๆได้อย่างคล่องแคล่วช่วยเพิ่มความอยู่รอดของระบบขีปนาวุธในกรณีที่เกิดการโจมตีล่วงหน้า ซึ่งทำให้มันมีความยืดหยุ่นในยุทธศาสตร์การยิงสวนกลับของรัสเซีย การทดสอบลบยี่สิบสี่รูปีเริ่มขึ้นตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด และได้เข้าประจำการในกองทัพรัสเซียอย่างเป็นทางการในปี สองพันสิบ หลังจากผ่านการปรับปรุงหลายครั้งเพื่อเพิ่มสมรรถนะและความน่าเชื่อถือ ขีปนาวุธรุ่นนี้มีขนาดความยาวประมาณ ยี่สิบสองจุดห้า เมตร เส้นผ่านศูนย์กลาง สอง เมตร และมีน้ำหนักเปิดตัวประมาณ สี่สิบเก้า ตัน โดยการขับเคลื่อนใช้เชื้อเพลิงแข็ง สาม ขั้นตอน ทำให้การออกตัวและขึ้นสู่วงโคจรย่อยรวดเร็วและเสถียร ในเชิงยุทธศาสตร์ลบยี่สิบสี่รูปียาถูกมองว่าเป็นอาวุธแห่งยุคสงครามเย็นสมัยใหม่ ที่ไม่เพียงแต่มีอำนาจการทำลายล้างสูง แต่ยังถูกออกแบบมาเพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจจับและการต่อต้านจากศัตรู เป็นระบบที่สะท้อนให้เห็นถึงแนวทางการพัฒนาอาวุธของรัสเซียที่เน้นเทคโนโลยีขั้นสูง ผสมผสานกับยุทธวิธีการยิงสวนกลับแบบทันที และความยืดหยุ่นในการใช้งานบนสนามรบ การมีลบยี่สิบสี่รูปียาในคลังแสงของรัสเซียไม่เพียงเพิ่มความแข็งแกร่งในด้านการป้องปราม แต่ยังสร้างแรงกดดันทางภูมิรัฐศาสตร์ในเวทีโลกอย่างมีนัยสำคัญ ด้วยความสามารถที่ครบเครื่องทั้งในด้านความเร็ว ความแม่นยำและพลังทำลายล้างสูงมันคืออาวุธแห่งความสมดุลเชิงนิวเคลียร์ที่ทรงพลังในยุคปัจจุบัน หากคุณชื่นชอบเนื้อหาแนวนี้และต้องการติดตามระบบขีปนาวุธหรือเทคโนโลยีทางทหารจากทั่วโลก อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto CRAZE เพื่อไม่พลาดข้อมูลใหม่ๆจากเราแล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอต่อไปขอบคุณที่รับชม